เกียรติบนเวทีแห่งนี้เรายังมีความปิติยินดีความดีงามนะครับในงานสืบสานวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ของ
ที่หม้อหุงข้าว
เด็กชายจอมเมา จอมเมานะครับเด็กชายจอมเมาหม้อหุงข้าวจอมเมาคนไหนครับเชิญข้างบน
โรงเรียนป่าสักโอ้โหมาสอง
หนาจังหวัดลำพูนให้เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนจำนวน 1,300 บาท ขอบคุณมากๆเลย
ชุดสีแดง
เจ้าสำหรับตอนนี้นะเจ้าทางท่านผู้ว่าพร้อมกับนายกเหล่ากาชาดนะเจ้ากำลังเติมรางวัลนะเจ้าใครที่ยังไม่ได้เสียงโจกนะเจ้าเดี๋ยวมาขอมาปล่อยมาเสียงโจกกันได้เด้อนะเจ้า
ครับ
สำหรับในส่วนของ
รถเครื่องขึ้นมาโชว์อีกคันหนึ่งแล้วนะครับ
กาชาดนะเจ้า
จากอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเครื่องให้แก่ผู้โชคดีจาก ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ครับขอบคุณมากๆเลยครับร้อยเดียวนะครับได้รถเครื่องราคากี่หมื่นเนี่ย <laughs> โอ้หลายหมื่นนะเนี่ย
เจ้าสำหรับผู้โชคดีท่านนี้นะเจ้าเสียงโชคแค่5 บาทตานนะเจ้า
ครับ
100 บาทนะเจ้าทุกท่านนะเจ้าทุกท่านที่ใครที่ยังไม่ได้เสียงโจกเตือนนะเจ้าท่านยังมี
ชาวจังหวัดลำพูนจังหวัดข้างเคียงแล้วก็พี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาจาก ต่างพื้นที่ที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้งาน สักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูนก็จัดติดต่อจังหวัดลำพูนเราได้รับความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้อง ที่มา เยี่ยมชมมาร่วมเสี่ยงโชคแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาร่วมกันทำบุญบริจาคนะครับเพื่อตักมัจฉากาชาดนำเจตนารมณ์นะครับนำสิ่งที่พี่น้องทุกท่านมุ่งหวังนะครับไปสู่พี่น้องประชาชนที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือได้รับการดูแลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็ทั่วถึงมากที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เหลือ เวลาอีกคืนนี้นะครับแล้วก็อีก3คืน4คืนรวมทั้งหมดนะครับก็หวังว่าคงจะได้รับการ อุดหนุนนะครับได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับ
โควต้าที่3นะครับมาแล้วนะครับ ก็มาเอาติดกันเลยนะครับติดเลยครับ
นัทธรินีนะคะ
นัทธรินี ดีเสมอนะครับ แม่เป็นญาติกับสายันสัญญา